มาแล้ว
รถคันเดิม รถเดิม
รถคันเดิม
ฉันเกลียดการใช้จริงตอนนี้ แต่ใช่ ตอนนี้กลับนะ
อีกแล้ว
แล้วถ้าแบบเรา ไปแล้ว จากร้านจากจากร้านของไปก่อน
อืม
โอ้ ถ้าเป็นเลิกก็จะเป็น หวังว่ามันจะอยู่ใกล้กับร้าน
ไกลแน่นอน
ร้านไอติม
อืมไอติมแน่นอน ไม่ใช่ว่ามีสายไหมหรอก เดี๋ยวนะกูเก็บของก่อน
เราอยู่ร้าน
วาง
เราอยู่
ไม่เกี่ยวกับผม
ไม่มีกระโดดด้วย
ไม่มี
ทำคนเดียวจริงๆไม่ได้ไม่กระโดดหรอก
มาดูโมเดลหน่อย
เฮ้ผู้ชายถึงเวลาที่ต้องกลับบ้านแล้ว
ครัว
ย่าใช่แล้ว
มันเป็น อ๋อครัวซอง
ฉันคิดอยู่เวลาสิบเจ็ดชั่วโมงอะไรต่างๆ
ครัวซองก็
พูดใช่แล้วระวังด้วยนะให้
ครัวซองทับ
แบบนั้นอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอะไรฉันว่ามันใกล้
ครัวซองทับเค้ก น้ำอัดลม น้ำปั่น น้ำแข็ง
โอ้ โอ้ใช่เด็กผู้ชายมันแน่นอนดังนั้น
ไม่มี ไม่มีไอติมหรอก
ให้อยู่ใน เขาไม่ให้เราออกมานะ
โอเคโอเค
ห้องครัว
อยู่ไหนอีกอะ ไหนกาเหรอ ไหนกาเอาไหนกาเป็นกระดาษ
เลย ไม่ปิดประตูเหรอ
ฮะ เอาไม่ได้ปิด
ทำความสะอาดโต๊ะ โอ้ทำความสะอาดนานพอสมควรเลย
ไม้กวาดอยู่ไหน อ๋อ
ต้องให้ใช้มือเก็บ
โอเค
นานมาก
นาทีนานยาว
สูงด้วยตอนนี้
เนี่ยก็คือร้านค้าโคตรเก๊กอะ
น่าสมเยอะ ใช่
ร้านค้าอย่างเก๊กอะเราจะวิ่งหนีผียังไงวะ
ข้างนอกมั้งถึงเวลาที่จะรอลูกค้ามาถึงแล้ว
โอ้โห ห้องน้ำโคตรโสโครก
ฉันมองไม่เห็นด้วยอ่ะว่าแบบ
มาแล้วเนี่ย
ลูกค้าชอบฟินแน่นอนเดี๋ยวไม่ไม่อย่ารับลูกค้าแล้วมึงรอทำของ มัฟฟิน มัฟฟินตอนนี้ เร็ว เฮ้คุณไม่ได้รับมัฟฟินใดๆด้วยทัศนคตินั้น โอเคขอโทษนะแต่ให้ฉันมัฟฟิน เท่าไหร่ อย่างไรอ่ะ เออ
ฮะ ลูกค้าโกรธ
โอเคน่าจะเป็นห้าจุดเก้าเก้า ฉันไม่คิดว่าพวกคุณจะซื้อมัฟฟินในเวลานี้ ทำไมมันถึงแพงมาก
เอ้า มันทำยากไหม
ให้มัฟฟินแก่ลูกค้าทำมัฟฟินเร็ว มัฟฟินอยู่นี่นี่วะ
ไหนวะ
นี่อยู่นี่ นี่นี่นี่
อ๋อ
เอาเงินไปเก็บ
แปลได้กากมากเลย
ขอบคุณแต่ฉันคาดหวังบริการที่ดีกว่า ไม่ต้องแดก
จะไปเดี๋ยวจะมวยปั้มโลก
ฉันเป็นอดีตแชมป์มวยปล้ำโลก
ต่อยกับกูเปล่า
เออเรื่องเรื่องของค่ะ ฉันจะพูดคุยกับผู้จัดการของคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้เออแล้วตะค่ะ
อะไรเรื่องแค่เนี้ย เคยเอาไปแล้ว
แน่นอนว่าคุณจะพาตอนนี้ออกไปจากที่นี่ เดี๋ยว
ต่อยกัน
กูไล่ลูกค้าเงินค่ะเธอ เงิน ลูกค้ารายแปลก
ฝักบัว
เงินเฮ้ยเงิน
โดนปิดแล้ว ว่าในห้องน้ำกูว่างแล้วโสโครกเนี่ย มึงเห็นไหม โห ซ้ายมือด้วยนะประเด็น
โอ้
กูตาทำของตัวเองเยอะ อ้าวหมดเนี่ย
อกสั่นๆเลย
สะอาดเลยเอาซ้ายมือ
ตอนนี้สถานที่แห่งนี้ดีมากขึ้น
ไม่ดีเลย ไม่ดีขึ้นเลย
แล้วคือเสียงประตูขึ้นใช่ไหม แล้วกูก็กระตุกมากด้วย
เฮ้ยลูกค้ามาแล้ว
ที่แห้งมัน
ลูกค้ามาแล้ว
ประจำที่ประจำที่แล้ว ทุกคนรับลูกค้า สวัสดีครับคุณเจอุ้ยปิดประตูด้วย สวัสดี ได้ไหม หญิงชรา และอีกเหตุผลหนึ่งที่ฉันมาที่นี่ตอนนี้ก็เพราะ ดีนะถ้าอยู่ใกล้ๆฉันแค่อยากจะเตือนคุณ
คัดกลาง อุ้ย
อุ้ยเสียงฉันได้ยินมาว่าพวกเขากำลังพยายามโจมตีคนงานกะ จริงจังไหม
ว้าว
ไม่ นี่ไม่ดีฉันต้องทำอย่างไร แต่มันมี roblox ได้ยังไง อยู่ที่นี่และถ้าคุณเห็นใครก็ตามที่น่าสงสัย เอ้า โอเคฉันจะทำที่ให้คุณน่าจะเป็น หนึ่งจุดเก้าเก้า บาท
เนี่ยคุกกี้ครัวซองเนี่ย
ฮะ
เนี่ยดูดี
แล้วเงินล่ะ เงินล่ะ
เอาเงินน่ะ
ขอบคุณลาก่อน อ๋อมันให้แค่เองเหรอกูคุยกับลูกค้าแล้วมึงเอาของให้ลูกค้าแค่นั้นบายที่เซซี
ไป
ลาก่อน
แค่นี้ไม่เอานะ
เขียนเรื่องว่า
ๆเนี่ยนะหาเลย
ตัวขอบสุดเลย
อุ้ย เดินมาหน้าเหมือนลิงเลย
โอเค
ฉันกระหายน้ำมาก
สวัสดีครับ ใจด้วยนะฉันขอ
ฉันขอบ็อกซี่โคลาได้ไหม
ใส่ได้จ้า
เอ๊ยยัง ถ้าได้ยินอย่างถูกต้องฉันคิดว่า อ้าว คุณเป็นร้านเดียวที่เปิดในขณะนี้ นั่นไม่ค่อยดีเลย ไม่อย่างแน่นอนคุณต้องปลอดภัยอะไรวะ แต่ให้ฉันเข้าเอาเครื่องดื่ม โอเคน่าจะเป็น หนึ่งจุดเก้าเก้า เดี๋ยวนะกูเอาให้เอง โอเคเรียบร้อย โอเคบายอยู่อย่างปลอดภัยตอนนี้
โอเคครับ
โอเคฉันจะทำอย่างดีที่สุด ลาก่อนครับอ่าเราพบกันใหม่
คัพเค้ก ครัวซองแล้วก็น้ำ
อย่าอันนั้นเขย่า
อุ้ย
โอ้ไฟดับ
แปลกสิ ตรงไหนวะ อ๋อนู่นนู่นนู่น
ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
ไอ้เหี้ยข้างนอก
กูอยู่ข้างนอกไอ้ ไปเลยเพื่อนกูรอมึงอยู่ข้างล่าง
อ้าวกูมองไม่เห็น กูอ่ะ
เดินลงไปด้านล่างเดินลงไป
อ๋อ โอ้โหนานด้วย มึงเอาบังทำเหี้ยอะไรห่างมึงฟัง
กูรออยู่
เดี๋ยวสิแหละ
อ่านั่นคือใคร
โอ้
ใคร
โอ้ย ต่อหน้าต่อตา
ใคร ใคร
เสื้อแดงไอ้เวน ผีเอา เออ กู
โอ้ย
รู้เหรอว่าต้องมี jump scare แน่นอน
มันก็มาอย่างมันก็มา
ต้องมี jump scare แน่นอนเวลาปั่นไฟ โอ้โห อยู่ข้างในนะกูอยู่ข้างนอกนะตรงเนี้ย
เออจับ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 เดี๋ยวมึงเอาน้ำ
เนี่ยกู มึงอยู่ข้างในกูอยู่ข้างนอกกันนะ
งั้นเดี๋ยวกูเอาน้ำแล้วมึงเอาอาหารให้ลูกค้า
ทำไมภาพไม่มีโหลดวะ อ๋อ
ประตูด้วย
โอเค อ๋อ
ขอโทษนะแต่คุณต้องฟังฉันตอนนี้
โอเคครับ
ไม่เหรอ
ฮะ
นักฆ่าแบบอนุกรมที่อยู่ใกล้เคียงอยู่ในแวกนี้ขอแนะนำให้คุณกลับบ้านด่วนๆเลยถ้าคุณไม่ทำคุณอาจตกอยู่ในอันตรายครั้งใหญ่ ใช่เมื่อกี้ด้วย แต่แน่นอนว่ามันเป็นทางเลือกของคุณ อยู่ไหม
ตอนอยากจะอยากเจอผีไหม ไปอยู่ดิ
<laughs> รู้กันอยู่อ่ะ
ใช่
ฉันคิดว่าฉันจะโอเคที่นี่ ดีมาก พอดีกับตัวคุณเอง
เราเป็นผู้หญิงนะ บ๊ายบายครับขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับผม
เราเราไม่ของแล้ว
เขาไม่ได้ซื้อของเขามาเตือนหรือเปล่า
โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาแล้วมาแล้ว
อะไร
อุ้ย
เอ้า
วันนี้ใส่เสื้อดำมาเลย
ไหนอะ เอ้ามาแล้วเหรอ
สวัสดี อ่าอ่า
โอ้โหส่งโจรมาก
ฉันขอ ได้ไหมคืออะไรอ่ะ นี่เสียงอะไร
อ่านไม่ออก
ขอโทษเพื่อนสำหรับเด็กเท่านั้น แต่ฉันเป็นเด็กเหรอ แล้วคุณมาที่นี่ได้อย่างไร
หือ
เอ่อ นั่นไม่สำคัญฮ่าฮ่า ให้ฉันทำให้สิ่งนี้ชัดเจน คุณไม่ได้รับตอนนี้ออกไป
โอ้ ทรงโจรมากเลยคนเนี้ย
สถานที่นี้ดูเหมือนขยะแล้ว
ว่าไงนะ
ฉันใช้เวลามากในการทำความสะอาด มีอะไรเกิดขึ้น
สวยเปล่า
เอ๊ะ มันเหมือนไอ้เสียงคอนะ
โยโยโยด้านหลังโยโยโย
โอ้ มากูเอง
อ้าวเป็นคนนั้นอีกแล้ว
เอ้าอันนี้รถใครอ่ะอ๋อรถเรา
เราทำอะไรอยู่ข้างนอก
ไม่รู้เหมือนกัน
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ
ก็ว่ามัน
ออกไปเหรอ
หน้าต่างถูกปิดหมดเลย
ได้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  มันอยู่ตรงไหนอะ ไปแล้วอะมันหายไปแล้ว
หายไปแล้ว
เวลาทำอะไรเราไปหัว
เสียงเสียงเครื่องอ่ะ อุ้ยเสื้ออุ้ยไม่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 
ว้าว
โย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 
ว้าวว้าวโย โยโย กลัว สวัสดีครับคุณต้องการอะไร จุดจุดจุด ผมต้องการเครื่องในอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ผมต้องการหมาป่าสองคนนี้ครับ
เออมันจะพูดอะไรไหม
อ๋อไม่ใช่
จุดจุดจุดออกไปจากร้านกูอีก
<laughs> ไปไหนก็ไปนะ เดี๋ยวตีตู้เลย
สวัสดีฉันกำลังพูดกับคุณอยู่
เวลเวลเวล
ขอข้าวเหรอ นั่นมันแปลกมาก
กูตั้งแต่เสื้อแดงอะ ตัวเป็นสต็อกเกอร์ มาเรา เป็นสต็อกเกอร์วะ เราตัว
ใช่ใช่
เออน่ากลัวว่ากสต็อกเกอร์
ถ้ามันไม่ได้ขึ้นว่าโดนจับด้วยนะ ทำทำไปเถอะ
โรคจิต
รอไปก่อน รอ
ใช่ไหมสาวน้อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเสียงรถอ๋อเนี่ย
คือไม่มีใครมา
มาแล้วเนี่ย ภาคไม่โหวตอะ
เฮ้ย
โอ้
นักสืบโอ้ นี่เป็นสิ่งสำคัญ อ้าว
นักสืบมันไม่ตรงโจรจังวะ
เราพบหลักฐานบางอย่างการคุกคามมีลักษณะอย่างไร ถ้าคุณเคยเห็นอ้ายอ่านไม่ทันโอเคโอเคแต่ไม่ จะจะไม่ต้องห่วง ระวังนะ โอเค เบาเสียน้อย
ตะโกนทุกวันไอ้เหี้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอา ฮะ ไหน
นั่นคือคนที่ฉันเพิ่งเจอเจอกัน
ไอ้งูแก่เหรอตำรวจโทรหาโทรหาตำรวจ
เงียบ น้อย เสียงหลังสิ
อุ้ย อ๋อโอเคไม่มีอะไรไปก็อีก
สวัสดีฉุกเฉินของคุณคืออะไร น้องกันสวัสดีใช่ผู้ชายที่สวมเสื้อสีแดงกางเกงสีเขาเขามาที่นี่ โอเคตกลงอย่าต้องอย่าตกใจเราจะส่งหน่วยไปอย่างรวดเร็ว ฉันควรวิ่งหรือซ่อน
เอาแล้ว
นั่นก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้ว
เอาไม่บอกด้วย
เอาไงดีจะวิ่งซ่อน โอ้โห
ซ่อนดิ
ซ่อนซ่อนมาทุกคน
ห้องน้ำไหม
แน่ใจว่ามันจะไม่ได้อยู่ในห้องน้ำ
โอ้
เร็ว
บอกให้เราวิ่ง สนุก
ไอ้ มาตอนไหน
ไปเล่นเอาเองเลยเข้าเองก็เล่นเอง
อุ้ยกูไม่เห็นตัวมันมันอยู่ข้างหลังกูเหรอ ไอ้เหี้ย
มันอยู่หลังรถเรา
ไม่มี โอ้โห โอ้ยใจจะวาย โอ้ อุ้ยไอ้นี่ดีเกินดีที่สุดอะคนเนี้ย
เอออันนี้ดีสุดแล้วมัน
อุ้ย ชอบจะแก่เลยอะ
แม่งแบบ
โอ้ยเหี้ย
แบบ ที่สุด
ใจหายใจคว่ำ
เคยเล่นมา จากคนทำคนเดียวกันอะแบบนี้ดีสุดละ
ดีสุดแล้วดีสุดแล้ว
ไปไปไปออก
เออ